คุณผู้ชมคะปิดท้ายเบรกนี้นะคะด้วยกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะที่ทางคณะนักศึกษาหลักสูตร Tepcot รุ่นที่ สิบสี่ นะคะได้มีการส่งมอบลานกิจกรรมค่ะให้กับศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนวัยเรียนนวมประดิษฐ์ให้น้องๆในในศูนย์นะคะได้มีพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ทำกิจกรรมได้เพิ่มมากขึ้นค่ะคณะนักศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์หรือ Tepcot รุ่นที่ สิบสี่ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะจัดกิจกรรมเพื่อสังคมส่งมอบลานกิจกรรมให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนวัยเรียนนวมประดิษฐ์เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะโดยทางคณะนักศึกษาหลักสูตร Tepcot รุ่นที่ สิบสี่ ได้ปรับปรุงลานกิจกรรมสร้างหลังคาและปรับพื้นที่ใหม่เพื่อให้น้องๆในศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนวัยเรียนนวมประดิษฐ์ได้ทำกิจกรรมต่างๆและใช้สอยพื้นที่ได้อย่างเต็มที่แม้ในยามแดดแรงหรือว่าฝนตกค่ะโดยทางศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนวัยเรียนนวมประดิษฐ์ได้จัดการแสดงจากเด็กๆนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับและมอบดอกไม้เพื่อแทนคำขอบคุณจากนั้นค่ะคณะนักศึกษาหลักสูตร Tepcot รุ่นที่ สิบสี่ ได้เลี้ยงอาหารกลางวันและมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่เด็กๆทั้งขนมแล้วก็ของเล่นฝึกสมองและพัฒนาการเด็กๆค่ะอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์การกีฬาอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับที่เป็นการส่งเสริมเรื่องของการเรียนนะครับให้กับน้องๆหนูๆด้วยเพราะว่าเป็นวัยที่จะต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเรียนด้วยถ้ามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับในการเรียนหรือว่าสื่อการเรียนการสอนที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ดีก็สามารถทำให้เด็กๆนี้นะครับโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ